สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ทันสารพันภัยค่ะพบกันในวันพุธนะคะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงทางสวทสงขลา เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะและก็เราก็จะได้ นำเอาเรื่องราวที่เป็นความห่วงใยไปยังท่านผู้ฟังให้ได้รับรู้ข้อมูลเพื่อที่จะเตรียมและก็ป้องกันและรวมไปจนถึงในขณะที่ภัยคลี่คลายหรือว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเราเราท่านท่านก็คงจะได้ ดำเนินการเพื่อการที่จะให้เข้าสู่สภาวะปกตินะคะโดยเร็วที่สุดแล้วก็กลับเข้ามาสู่การดำเนินในสิ่งที่เป็นกิจวัตรประจำวันหรือว่าการทำมาหากินในการประกอบอาชีพได้ตามปกติค่ะในช่วงนี้นะคะนำเอาข้อมูลที่โดยจังหวัดสงขลาเนี่ยแหละค่ะ ได้สรุปรวบรวมเอาไว้ในห้วงของการเกิดน้ำท่วมที่ผ่านมานะคะว่าส่งผลกระทบกับใครบ้างและก็ความเสียหายมีเท่าไหร่ในส่วนของเ, อ่อเจ้าหน้าที่เรื่องของคนเรื่องของพี่น้องประชาชนหรือแม้แต่ว่าสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยนะคะอันนี้เป็นสรุปของเมื่อวานค่ะวันที่สามธันวาคมโดยนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้มอบหมายให้นายวิทยาจันเสนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการแถลงข่าวสถานการณ์อุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนจนถึงเมื่อวานล่าสุดวันที่สามธันวาคมก็มีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจรวมทั้งองค์กรภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องร่วมกันรายงานสถานการณ์และก็การให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่ม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดสงขลาโดยจัดกันที่ชั้นห้าศาลากลางจังหวัดสงขลาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ด้วยค่ะน้ำท่วมจังหวัดสงขลาค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะที่เกิดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่สามธันวาคมส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหมดเลยนะคะสิบหกอำเภอค่ะจังหวัดสงขลาเรามีสิบหกอำเภอเราก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าเลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตำบลเก้าร้อยสี่สิบเก้าหมู่บ้าน มีสองร้อยสี่สิบเก้าชุมชนค่ะส่งผลให้พี่น้องได้รับความเดือดร้อนจำนวน สองแสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบหก ครัวเรือนรวม หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสิบหก รายค่ะจากเหตุการณ์นี้นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่สิบรายซึ่งส่วนใหญ่ก็เกิดจากการจมน้ำหรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ที่เกิดในพื้นที่น้ำท่วมนะคะโดยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ออกมาระบุค่ะว่าความเสียหายจากภัยน้ำท่วมรอบนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาค่ะส่วนสถานการณ์ความเสียหายด้านทรัพย์สินสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความกระทบหนักเหมือนกันนะคะบ้านเรือนพี่น้องเสียหายกันทั้งหมดหมายถึงว่าเสียหายทั้งหลังเนี่ยมีสิบเก้าหลังรวมถึงพื้นที่การเกษตรที่ถูกน้ำท่วมก็มีกว่า ห้าหมื่นเก้าพันเก้าสิบหก ไร่ซึ่งส่งผลกระทบต่อเกษตรกรในพื้นที่อย่างมากค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์เลี้ยงที่ได้รับผลกระทบกว่า เจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ตัวและถนนที่ได้รับความเสียหายถึง สองร้อยสี่สิบห้า สายค่ะซึ่งทำให้การคมนาคมในพื้นที่ ไม่สามารถจะเข้าถึงได้ณจุดนั้นๆเป็นห่วงขณะเวลาบางเวลานะคะรวมถึงวัดสถานศึกษาหนึ่งร้อยสิบสามแห่งและห้าร้อยสิบสองแห่งตามลำดับนะคะวัดได้รับผลกระทบหนึ่งร้อยสิบสามแห่งสถานศึกษาได้รับผลกระทบห้าร้อยสิบสองแห่งค่ะแม้แต่กระทั่งตอนนี้บางสถานศึกษาก็ยังมีประกาศว่าเรียนออนไลน์ที่บ้านการดำเนินชีวิตนะคะของเอ่อบางคนก็ต้องหยุดชะงักเหมือนกันสำหรับการช่วยเหลือจังหวัดสงขลานี้ภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายโชตินรินทร์เกิดสมนะคะก็รีบจัดการแล้วก็ประสานงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อบรรเทาผลกระทบโดยจัดส่งถุงยางชีพน้ำดื่มอาหารปรุงสำเร็จและก็ของใช้จำเป็นให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบค่ะพร้อมทั้งจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อรองรับผู้ที่ต้องอพยพจากพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางได้แก่ผู้สูงอายุเด็กผู้ป่วยติดเตียงและก็ยังเป็นกลุ่มที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษในช่วงภาวะวิกฤตนี้นะคะในส่วนของการจัดการทรัพยากรและก็การช่วยเหลือเพิ่มเติมค่ะทางจังหวัดได้ร่วมกับทหารตำรวจและหน่วยงานภาครัฐอื่นๆรวมถึงองค์กรภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนก็ทำกันอย่างเต็มกำลังนะคะโดยเฉพาะ การดำเนินการกู้ภัยในพื้นที่ที่ยังประสบกับน้ำท่วมสูงหรือการให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ห่างไกลบางแห่งนี้ก็ไม่ได้เข้าถึงง่ายๆนะคะอันนี้ก็ให้ความสำคัญด้วยโดยเน้นการให้บริการในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศเตือนเกี่ยวกับฝนตกหนักระลอกใหม่ ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมซึ่งอาจจะทำให้สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้รวมถึงจังหวัดสงขลาอาจจะยังมีความรุนแรงต่อเนื่องนะคะในขณะที่ฝนตกหนักเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องเจอกับความที่น้ำท่วมอีกในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเป็นจุดๆไปนะคะอีกทั้งน้ำในจากพื้นที่สูงที่ไหลลงมาสู่ที่ต่ำก็ส่งผลให้ระดับน้ำน้ำในแม่น้ำลำคลองเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยก็จะต้องเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมตัวที่จะรับกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอีกนะเนื่องจากว่าที่น้ำท่วมในรอบที่ผ่านมา และก็อย่าเข้าใจว่ามันจะไม่ซ้ำมันอาจจะซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาวะฝนที่ตกลงมาว่าจะมากจะน้อยขนาดไหนค่ะในส่วนของนายวิทยาจันเสนาค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่โดยเฉพาะด้านการส่งมอบความช่วยเหลือและการดูแลความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมทั้งบุคลากรอุปกรณ์รับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปได้อย่างทันท่วงทีและก็มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ มีเรื่องของปศุสัตว์ที่อยากจะนำมาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าความเสียหายที่บอกว่าเป็นตั้งหลายหมื่นตัวก็จะเป็นพื้นที่ที่จังหวัดเทพานะก็คือคอกไก่ของเอ่อภาคเอกชนนะคะก็เรียกว่าน่าเสียดายมากๆเลยจริงๆก็นัดหมายกันว่าจะส่งมอบและหมายถึงว่าจะขายไก่ก่อนที่น้ำจะท่วมคอกเนี่ยสักวันสองวันด้วยซ้ำไปแต่ว่าไม่ทันเลยจริงๆนะคะก็เสียหายตายกันทั้งคอกนะคะในส่วนของปศุสัตว์จังหวัดสงขลาก็เร่งให้การช่วยเหลือ เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์หลังได้รับความเสียหายจากภัยน้ำท่วมจากการสำรวจเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ได้รับความเสียหายจำนวนห้าสิบเก้ารายในพื้นที่สิบอำเภอโดยเฉพาะฟาร์มไก่เนื้อที่ได้รับความเสียหายเหมือนอย่างที่บอกนะคะสัตว์ปีกจมน้ำตายรวมเป็นแสนตัวเรียกว่ามากที่สุดในอำเภอเทพาและอำเภอจะนะค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีโคกระบือที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้ทันอีกประมาณ สองพัน สองร้อย ตัวนะคะรวมถึงสัตว์เลี้ยง อื่นๆที่ได้รับความเสียหายด้วยเช่นเดียวกันปศุสัตว์จังหวัดสงขลาแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่ก็ได้เข้าไปช่วยเหลือในขณะที่เขาสามารถจะเข้าไปในพื้นที่ได้ค่ะนายพินิจสวัสดีรักษาปศุสัตว์จังหวัดสงขลาค่ะบอกว่าปศุสัตว์จังหวัดสงขลาก็เร่งลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือทันทีเมื่อได้รับรายงานถึงความเสียหายโดยเจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์สงขลาร่วมกับจิตอาสาจากราชทัณฑ์ในพื้นที่และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดเก็บซากสัตว์ทำความสะอาดแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อบริเวณฟาร์มเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทั้งเจ้าของฟาร์มและชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบจากการส่งกลิ่นเหม็นและก็เชื้อโรคที่กระจายไปกับน้ำหลังจากที่ได้สำรวจความเสียหายแล้วก็ดำเนินการเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหายตามระเบียบทางราชการต่อไปนะคะส่วนแผนการรับมือหากเกิดภัยพิบัติซ้ำในห้วงที่ต้องเฝ้าระวังจากการที่เราติดตามจากพยากรณ์อากาศนะคะ สามถึงเก้า ธันวาคมซึ่งอาจจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่แล้วก็ตัก ตกหนักเป็นช่วงๆตอนนี้ในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระก็น้ำเริ่มเอ่อล้นนะคะก็เลยเตรียมแผนเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายด้านปศุสัตว์โดยได้เตรียมพื้นที่เป็นจุดอพยพเอาไว้จำนวนสามสิบจุดค่ะแล้วก็ได้ดำเนินการสำรองเสบียงสัตว์ในเชิงรุกโดยมอบหญ้าแห้งให้กับเกษตรกรในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจำนวนประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ ฟ่อนนะคะอันนี้เป็นเป็นฟางแห้งเป็นหญ้าแห้งนะคะยืนยันว่าทางปศุสัตว์ได้เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือและก็การสำรองอาหารสัตว์ไว้อย่างเพียงพอเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนกับเกษตรกรที่ที่เลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะอันนี้ในส่วนของปศุสัตว์ค่ะ ทีนี้ในการรับเงินเยียวยาน้ำท่วมค่ะ ท่านจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างท่านจะต้องเตรียมหลักฐานดังต่อไปนี้ค่ะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านถ้าหากว่าเป็นบ้านที่ท่านไปเช่าคือท่านไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านไปเช่าบ้านเขาอยู่อย่างเงี้ยก็จะต้องนำสัญญาเช่าบ้านด้วยสำหรับกรณีเช่าบ้านนะคะสำเนาสมุดบัญชีธนาคารต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน หลายโครงการของรัฐเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนมีความพร้อมและถึงแม้ว่าจะเจอกับความน้ำท่วมในรอบนี้แล้วก็ทำให้บ้านเสียหายเพราะว่าบัญชีเหล่านี้ท่านอาจจะได้ดำเนินการมันไปสอดคล้องกับโครงการที่รัฐบาลได้ให้การช่วยเหลือก่อนหน้านี้แล้วด้วยแต่ถ้าหากว่าท่านยังตกหล่นอยู่หรือว่ายังไม่ใช่เป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการรัฐมาก่อนหน้านี้ก็เหมือนอย่างที่บอกนะคะก็จะต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็คือจะต้องมีการไปเปิดบัญชีไว้กับธนาคารด้วยนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะเหมือนอย่างที่บอกกันอยู่ประจำว่าความเสียหายที่ท่านได้รับเนี่ยมันเป็นความเสียหายในลักษณะไหนน้ำท่วมน้ำท่วมขึ้นสูงเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ข้าวของที่อยู่ในบ้านอยู่ในครัวอยู่ในห้องนอนอยู่ในบ้านของท่านนะคะก็จะต้องถ่ายรูปเอาไว้ด้วยนะคะถ่ายรูปไว้เลยค่ะแล้วก็นำหลักฐานที่เป็นภาพความเสียหายนั้นแหละค่ะส่งแนบไปกับการไปยื่นขอเพื่อที่จะได้รับการลงทะเบียนเยียวยากรณีน้ำท่วมนะคะและก็นอกเหนือจากนั้นท่านก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้ที่ผู้ใหญ่บ้านนะคะพื้นที่เลยนะคะท่านอยู่ในหมู่ที่เท่าไหร่ก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่ผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านนั้นๆหรือบางคนอาจจะข้ามไปถึงสอบถามที่อำเภอก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เมื่อสักครู่นี้นะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะยินดีก็คุยไปถึงเรื่องว่าแล้วถ้าความเสียหายเกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรเกษตรกรในเรื่องของสัตว์เลี้ยงก็ว่ากันไปยังมีเกษตรกรที่มีการปลูกพืชชนิดต่างๆแบ่งออกเป็นง่ายๆก็คือสองกลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือยางพารายางพาราถ้าหากว่าได้รับความเสียหายเดี๋ยวก็จะมีการเยียวยาด้วยนะคะทราบว่าเป็นครัวเรือนละ สามพัน บาทเดี๋ยวก็จะมีข้อมูลด้วยก็จะทยอยแล้วกันนะคะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เป็นเกษตรกรที่ปลูกพืชหมายถึงว่าพืชที่เป็นพืชชนิดอื่นๆอาจจะมีไม้ผล อาจจะมีข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้แต่พืชผักแล้วท่านประสบกับความเสียหายเนื่องจากน้ำท่วมแปลงท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับการชดเชยเยียวยาตรงนี้นะคะซึ่งจะต้องเตรียมหลักฐานอะไรกันบ้างมาฟังค่ะต้องขอบคุณไปยังทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะที่ส่งข้อมูลเหล่านี้ผ่านทางกลุ่มต่างๆที่สวทสงขลาก็ได้กระจายลงไปสู่กลุ่มที่มีพี่น้องค่อนข้างเยอะค่ะเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายดำเนินการเพื่อขอรับการเยียวยากับภาครัฐนะคะ หลังน้ำลดค่ะเกษตรกรลงไปตรวจสอบพื้นที่ของท่านนะคะพืชเสียหายโดยสิ้นเชิงไม่สามารถฟื้นฟูได้ <coughs> และจะต้องเป็นพืชที่ ไปขึ้นทะเบียนกับเกษตรอำเภอเอาไว้ก่อนถ้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้ก่อนนี้ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับการเยียวยาด้วยก็ถึงบอกว่าเป็นบทเรียนอีกแล้วล่ะค่ะท่านที่ทางเกษตรอำเภอหรือว่าเกษตรตำบลนะคะเขาบอกว่าเกษตรกรก็จะต้องไปขึ้นทะเบียนหรือว่าปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็จะได้รับการเยียวยาแต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องไม่สนใจไม่ให้ความสำคัญพอเกิดน้ำท่วมเสียหายนั่นแหละเสียหายจริงแต่ว่าเราไม่ได้ไปปรับทะเบียนเกษตรกรเนี่ยท่านก็ไม่ได้เข้าข่ายที่ทางราชการจะช่วยเหลือเยียวยาอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับท่านที่อาจจะมองว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ท่วมหรอกโอ้ไม่ท่วมไม่ท่วมมันไม่ท่วมมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเอาเข้าจริงอ้าวท่วมมิดหัวกันไปเลยเนี่ยปรากฏยิ่งพืชระยะสั้นเนี่ยเขาก็จะตายได้ง่ายด้วยท่านก็จะต้องเป็นคนที่มีคุณสมบัติว่าจะได้รับการเยียวยานะคะหนึ่งพืชที่ปลูกเสียหายเรียบร้อยเสียหายหมดนะคะแล้วก็เป็นพืชที่ได้ไปขึ้นทะเบียนเอาไว้แล้วด้วยต้องขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรก่อนวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนหมายถึงว่าก่อนที่จะเกิดภัยอยู่ๆบอกโอ้ยยังไม่ได้ไปปรับปรุงทะเบียนเลยเดี๋ยวยี่สิบหกเนี่ยไปเลยที่สำนักงานเกษตรอำเภอเขายังเปิดแบบนี้ถ้าไปขึ้นทะเบียนหลังยี่สิบห้าท่านจะไม่มีคุณสมบัติที่จะได้รับการเยียวยานะคะเป็นพืชที่ได้รับการประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินซึ่งสงขลาก็เป็นพื้นที่ที่ประกาศภัยครบทั้งสิบหกอำเภอดังนั้นท่านอาจจะต้องดูอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าในสิบหกอำเภอเนี่ยอาจจะมีว่าอำเภอนี้ประกาศภัยในตำบลไหนตำบลก็อาจจะยกลงไปเป็นหมู่บ้านเพราะบางหมู่บางตำบลนี้อาจจะไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ประกาศภัยก็อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะช่วยเหลือกันยังไงล่ะคะต่อครัวเรือนเนี่ยเขาจะให้ความช่วยเหลือไม่เกินสามสิบไร่ข้าว หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ค่ะ พืชไร่และพืชผักเนี่ยชดเชย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ไม้ผลไม้ยืนต้นชดเชย สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่นะคะแจ้งเจ้าหน้าที่เกษตรภายในวันที่หกธันวาคมนี้ค่ะของอำเภอนาหม่อมนะคะ ที่จะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังกันอยู่ทางบ้านก็สามารถสอบถามไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่ของท่านได้เลยค่ะและท่านจะต้องเตรียมหลักฐานก็คือในส่วนของสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัญชีธนาคารผูกพร้อมเพย์ด้วยนะคะกับธนาคารที่ท่านมีบัญชีอยู่เนี่ยผูกพร้อมเพย์กับเลขสิบสามหลักของบัตรประจำตัวประชาชนนะคะสำเนาเอกสารสิทธิ์ที่ดินอันนี้ท่านปลูกพืชท่านก็จะต้องมีที่ของท่านนะคะว่าปลูกอยู่บนพื้นที่เป็นนสสามเป็นโฉนดเป็นที่นคเป็นที่ อะไรอีกล่ะพทบห้าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะถ้าเราไปขึ้นทะเบียนได้เราก็สามารถที่จะได้รับการชดเชยได้ถ้าเป็นพื้นที่ที่ประกาศภัยนอกเหนือจากนี้ก็คือหลักฐานว่าท่านประสบกับความเสียหายจริงๆก็คือภาพถ่ายที่ถ่ายเอาไว้ท่านก็นำไปใช้เป็นหลักฐานในการที่จะขอยื่นชดเชยกับผู้ที่ประสบภัยในรอบนี้ด้วยนะคะ แล้วรถก็ไม่ได้ว่าจะเป๊ะเอาขนาดที่จะปลอดภัยชัวร์ไงคะเสร็จแล้วพอขับไปบางทีความแรงของน้ำเนี่ยมันพัดพาลงไปในที่ต่ำในคลอง เอาตัวรอดไม่ได้เหมือนกันอันนี้มีมีเหตุการณ์นะคะที่ที่หลังมอน่ะที่ทุ่งงายเนี่ยก็จะเจอกับเหตุการณ์นี้ด้วยหรือแม้แต่ว่า มีความ มั่นใจอะว่ารถของตัวเองดีนะไอ้ที่รถไม่ดีก็ยังไปมั่นใจอีกไอ้ที่มั่นใจว่ารถดีเนี่ยก็ยังเจอกับความเสี่ยงที่อาจจะนำมาสู่ความเสียหายได้เหมือนกันดังนั้นถ้ารู้สึกว่าแม้แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสี่ยงที่อาจจะเกิดแล้วเราเอาเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดีไหมจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเลยและเราก็จะได้ปลอดภัยเอาแบบนี้ดีกว่าดังนั้นทั้งผู้จัดรายการในคลื่นต่างๆที่สวทซึ่งเราก็ล้มผังด้วยในห่วงที่วิกฤตหนักช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็มักจะพูดเสมอเลยว่า เอาชีวิตไว้ก่อนข้าวของช่างมันเถอะค่อยหาเอาใหม่ยังไม่ตายนี่เรายังหาใหม่ได้ค่ะหรือแม้แต่ว่าถ้าไม่ธุระจำเป็นจริงๆก็อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเดินทางเพราะน้ำกับถนนนี่มันเสมอกันหมดเลยเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ถนนที่ดีๆเราขับอยู่ปกติมันอาจจะถูกน้ำเซาะจน คอสะพานขาดไหมหรือว่าถนนมันลุ่มมันเป็นคูหรือมันจะเป็นแอ่งลงไปลึกจนทำให้เราเกิดความเสียหายได้ขนาดไหนอันเนี้ยคุยเสมอเลยนะคะเรื่องของการสัญจรไปมาเพราะฉะนั้นถ้ามันจะเกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นมาอีกเพราะยังไงหน้าฝนเราก็ยังไม่ผ่านพ้นไปนะคะทางภาคใต้เนี่ยเราก็จะต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมที่จะป้องกันและทำให้ตัวเองผ่านพ้นวิกฤตของภัยน้ำท่วมหรือว่าหน้าฝนนี้ไปด้วยกันเรามักจะได้ยินคำพูดนี้นะคะและเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะในส่วนของคนที่กำลังเคลียร์พื้นที่ก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะทีนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะหลังจากน้ำลดแล้วเราจะเข้าไปในพื้นที่เลยไหม วันนี้คนกรีดยางตัดยางเข้าไปในสวนได้แล้วหรือยังบางคนบอกได้แล้วเมื่อวานวันนี้ทำท่าจะไปซ้ำปรากฏว่าเอ้าตกลงมาอีกแล้วจริงๆแล้วเกษตรกรชาวสวนยางนะถ้าเราจัดตระเตรียมเอาไว้เพราะเรารู้ว่าที่เราจะต้องหยุดหมายถึงทำมาหากินไม่ได้ก็คือช่วงยางผลัดใบนี้รอบหนึ่งแล้วก็ในช่วงที่ฤดูฝนนี้อีกรอบหนึ่งดังนั้นคนสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาก็เลยในช่วงฤดูฝนก็อาจจะต้องทำนานะคะเป็นนาดำหรือว่าอาจจะต้องไปทำไร่เพราะว่าไปเก็บผลผลิตในไร่ได้ไปถอนถั่วไปขายหัวมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ในห่วงที่เราปัจจุบันเนี้ยไม่แน่ใจว่ากระบวนการที่จะวางแผนชีวิตสำหรับเกษตรกรเนี่ยจะเป็นแบบนี้เหมือนกับคนในสมัยก่อนหรือเปล่าบางคนบอกโอ้ไม่แล้วล่ะถ้าว่าฝนก็คืออยู่แต่บ้านนั่นแหละนั่งอยู่แต่บ้านเออฟังรายการก็ยังดีนะคะโอ้ได้ได้ฟังรายการนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ได้มีการปรับเพื่อที่จะให้อยู่ได้และมีรายได้ในช่วงฤดูฝน เดือนสองเดือนน่ะเราหยุดยางไปเนี่ยอาจจะต้องอ่าเป็นภาวะที่ต้องพึ่งพิงพึ่งพาไปยังลูกๆที่เขามีงานทำอันนี้ก็ก็จะต้องพากันนะให้พ้นฤดูนี้ไปได้นะคะทีนี้ก่อนน้ำท่วมเราอาจจะป้องกันโดยการทำคันดินหรือว่าขอบของสวนให้แข็งแรงพอน้ำไหลเข้าไม่ได้หรือน้ำข้างในสวนมันอาจจะเอ่อจนจะเลยและจนจะล้นคันดินของเราและเราสามารถที่จะสูบออกมาข้างนอกได้อันนี้คือก่อนที่จะเกิดภัยเราก็อาจจะดำเนินการแบบนั้นได้นะคะหรือว่าพอหลังเกิดภัยแล้วเขาบอกไม่เน้นให้ใช้พวกปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงแล้วไปเน้นตัวไหนล่ะ เอ็น พี เค ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมใช้โพแทสเซียมเป็นปุ๋ยตัวหลังฉีดพ่นทางใบก่อนก็จะดีมากๆสำหรับเกษตรกรนะคะทางที่ดีถ้าใครที่บอกว่ารอดพ้นในห่วงที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปรากฏว่าผลผลิตของท่านยังอยู่บนต้น ท่านพยายามเก็บผลผลิตที่สามารถเก็บได้เนี่ยค่ะมันก็จะสามารถลดความเสียหายออกไปได้บางคนบอกไม่ทันแล้วมะละกอนี่ท่วมยี่สิบสี่ชั่วโมงคือใบเหี่ยวเลยต้องส่งเลยนะคะ <laughs> ส่งร้านทำส้มตำไปเลยนะคะก็นี่แหละผลเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นไอ้เรื่องของการที่ว่าเราสามารถจะป้องกันก็ต้องป้องกันก่อนนะเราต้องดำเนินการก่อนที่จะเกิดภัยแต่ทีนี้พอเกิดภัยแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงดีเมื่อน้ำลดนะคะ เมื่อระดับน้ำลดแล้วดินยังเปียกหรือหมาดอยู่ก็อย่าไปเหยียบย่ำที่ผิวดินควรจะปล่อยทิ้งไว้สักสองวันให้หน้าดินแห้งก่อนนะคะในระยะนี้อาจจะใช้วิธีการเติมอากาศลงในดินก็จะช่วยเร่งให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเหมือนกันนะคะทีนี้พอดินแห้งเนี่ยเอาดินทรายออกจากโคนต้นตัดแต่งกิ่ง ปลิดผลเพื่อลดการคายน้ำของพืช แล้วก็เร่งให้พืชแตกใบใหม่เร็วขึ้น พรวนดินเพื่อให้เพิ่มออกซิเจนแก่รากของพืช ทำให้รากพืชแตกใบใหม่ได้เร็วขึ้นนะคะ นี่วิธีการนะคะ เรื่องของไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ค่อนจะสูญเสียไปมากในช่วงน้ำท่วมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใส่เพิ่มก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเทฮูมลงไปเลยนะคะ เข้าใจไหมคะคำว่าเทฮูมลงไปอยู่ๆจะไป นะคะเอามาเลยหนึ่งกระสอบแล้วก็เวียนรอบโคนรอบต้นเลยแบบนี้ เขาบอกว่าใส่ในปริมาณน้อยๆก่อน ถ้าเทียบกับอัตราที่เราใส่ปกติร้อยหนึ่งถ้าว่าตอนน้ำแห้งใหม่ๆเราใส่สักยี่สิบนะคะ แล้วก็จะต้องใส่ปุ๋ยที่เร่งการแตกรากใหม่แทนรากเดิมที่เสียหาย และใส่สารป้องกันกำจัดโรคแมลง อาจจะมีความจำเป็นด้วยต้นไม้ใหญ่อย่างเช่นพวกทุเรียนนะถ้าน้ำขังอยู่นานๆ แล้วก็มันเป็นไม้ผลเศรษฐกิจที่เรามองว่ามันเสียหายไม่ได้เลยอ่ะ เพราะว่านี่คือหม้อข้าวอ่ะ นี่คือการที่จะทำให้เรามีรายได้ในช่วงที่เขาได้ผลผลิต แล้วก็ราคาดีอยู่ด้วยเนี่ย เราก็อาจจะต้องใช้พวกสารกันราใช่ไหมคะ หรือว่าป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านี่ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ เรื่องของการฟื้นฟูหลังน้ำท่วมนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งก็หน้าดินจะถูกชะล้าง อันนี้เราเจอเลย ทำให้สูญเสียธาตุอาหาร ดินอัดแน่นอิ่มตัวไปด้วยน้ำไม่สามารถที่จะระบายน้ำและก็อากาศได้ง่าย อันนี้เราก็ต้องทำในรูปแบบของการเพิ่มออกซิเจน แล้วก็ทำให้ค่า พี เอช เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คือตอนน้ำท่วมเนี่ยดินมันก็จะมี พี เอช ที่เปลี่ยนแปลงไป พืชผักก็อาจจะเกิดโรครากเน่าโคนเน่าได้ จุลินทรีย์แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่เป็นประโยชน์แก่พืชอาจจะตายไปเหมือนกันตายพร้อมๆไปกับไส้เดือนเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีออกซิเจนที่จะใช้ในการหายใจนะคะ สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติหาทางที่จะทำให้น้ำระบายออกจากพื้นที่แปลงเกษตรของเราให้เร็วที่สุดค่ะพอดินแห้งแล้วก็ตากดินไว้สัก สองสาม วันเหมือนอย่างที่บอกค่ะ จากนั้นอาจจะใส่ปูนขาวหรือว่าใส่โดโลไมต์ก็ได้ โดยโรยให้ทั่วแปลงแล้วก็คลุกเคล้ากับดิน ทิ้งไว้ประมาณ สิบ วัน อันนี้เหมือนกับเป็นการปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดินไปด้วยในตัวนะคะ ปรับปรุงสภาพดินโดยใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาไม่ให้เหมาะสมต่อการเกิดโรคพืชทางดิน แล้วก็ยังทำให้พืชมีระบบรากที่สมบูรณ์และหาอากาศหาอาหารได้ดีด้วยค่ะ ในเรื่องของระบบรากนะคะ รากขาดออกซิเจนเนื่องจากน้ำก็จะเข้าไปแทรกซึมตามช่องว่างของอากาศที่มันมีออกซิเจนอยู่ในดิน ดินอ่ะมันจะเป็นเม็ดนะคะ ซึ่งในระหว่างเม็ดดินเขาก็จะมีออกซิเจนอยู่แล้ว แต่พอว่าน้ำไปแทนในส่วนของอากาศที่อยู่ในระหว่างเม็ดดินแต่ละเม็ดเนี่ยก็กลายเป็นไม่มีออกซิเจนเหมือนกัน ส่งผลให้การลำเลียงน้ำและก็แร่ธาตุต่างๆขึ้นไปในส่วนต่างๆของต้นไม้ก็ลำบาก มันก็เลยตายในช่วงที่ว่าน้ำขังเยอะนะคะ เรื่องของใบอาจจะเกิดโรคใบเหลืองไม่ใช่โรคอะนะคะ มันเป็นอาการที่เกิดหลังจากน้ำท่วม มักจะเกิดกับใบแก่หรือว่าใบที่อยู่ส่วนโคนของกิ่งใบในแต่ละกิ่งย่อย หรือว่าอาจจะเหลืองเข้มมากขึ้น ส่วนอาการ ที่เป็นแบบใบเหลืองลักษณะแบบนี้ก็จะเจอในกับพื้นที่ที่ก็ประสบกับน้ำท่วมเนี่ยได้ตลอดอยู่แล้วถ้าว่าเราเอาใบเหลืองนี้ออกและเราเพิ่มออกซิเจนในดินให้ได้ทันไม่แน่มันก็อาจจะผลิยอดออกมาใหม่ได้เอาใบเหลืองนั้นเนี่ยลงเสียก่อนนะคะก็อาจจะรอดอยู่ค่ะดอกและผลต้นไม้ที่ถูกน้ำท่วมเขาจะมีภาวะเครียดนะคะกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเอทิลีนในปริมาณที่สูงกว่าปกติทำให้ต้นไม้ก็จะทิ้งดอกทิ้งผลโดยจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเราก็ค่อยว่ากันใหม่เขาทิ้งรอบนี้ก็ ยอมไปเถอะนะแล้วก็ค่อยค่อยว่ากันใหม่ในในรอบต่อๆไปโรคที่อาจจะมากับน้ำท่วมมีโรคอะไรกันบ้างโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ บางคนเป็นหวัดอยู่ตั้งแต่ก่อนฝนมาจนตอนนี้เนี่ยทั้งไอทั้งจามเพิ่มเข้ามานะอากาศมันชื้นด้วยไงก็เลยยังไม่หายอาการไข้หวัดไข้หวัดใหญ่คนอาจจะเป็นปอดบวมได้อาการที่เกิดนะเบื้องต้นมีน้ำมูกคัดจมูกไอเจ็บคอปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดศีรษะอ่อนเพลียเบื่ออาหารจะป้องกันทันอยู่หรือเปล่าดูแลร่างกายให้แห้งและอบอุ่นอยู่เสมอไม่สวมเสื้อผ้าที่เปียกชื้น หลีกเลี่ยงการสัมผัสหรือใกล้ชิดกับผู้ที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรครักษาสุขอนามัยที่ดีเช่นล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือไม่ก็จะต้องปิดปากและจมูกเมื่อไอหรือจามและเมื่อไปอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆก็จะต้องใช้หน้ากากอนามัยนะคะอย่าว่านะว่าโรคโควิด สิบเก้า จะไม่มีแล้วบางทีที่ไม่มีเพราะเราไม่ได้ไปตรวจนะคะ <laughs> เพราะมันจะอาการคล้ายๆกันเลยกับโรคหวัดนะคะนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินอาหารอุจจาระร่วงอาหารเป็นพิษอหิวาตกโรคโรคบิดไทฟอยด์หรือแม้แต่โรคตับอักเสบก็อาจจะเจออาการเหล่านี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคมาที่ดีบอกนะคะถ่ายอุจจาระเหลวหรือเป็นน้ำหรือถ่ายเป็นมูกเลือดปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะมีไข้ปวดเมื่อยตามลำตัวเบื่ออาหารอาการตัวเหลืองตาเหลืองก็จะต้องไปตรวจเหมือนกันป้องกันก็ต้องทานอาหารที่สุกสะอาดอาหารใหม่ๆนะคะดื่มน้ำต้องสะอาดล้างมือด้วยสบู่ห้ามถ่ายอุจจาระลงไปในแหล่งน้ำคนที่น้ำท่วมบ้านแล้วก็ห้องน้ำอะค่ะมันตันเราไม่สามารถที่จะถ่ายในห้องน้ำได้เขาก็จะมีเทคนิควิธีการของเขาในการถ่ายอุจจาระไม่ใช่ว่าเรี่ยราดลงไปในแหล่งน้ำเลยแบบนี้มันก็จะกระจายลงไปเป็นเชื้อโรคที่ไปแพร่สู่คนอื่นๆอีกเพราะต่างคนต่างน้ำท่วมกันหมดน่ะในละแวกนั้นดังนั้นเราก็จะมีวิธีในการถ่ายอุจจาระให้มีความปลอดภัยด้วยนะคะนอกเหนือจากที่ว่ามาแล้วก็ยังมีโรคฉี่หนูค่ะหรือว่าโรคเลปโตสไปโรซีสนะคะโรคนี้บางทีมันก็จะไปคล้ายๆกันกับอาการของโรคไข้อย่างอื่นด้วยไข้สูงฉับพลันปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อโดยเฉพาะบริเวณที่น่องโคนขาหรือว่าหลังบางรายมีอาการตาแดงนะคะมีจุดเลือดออกตามผิวหนังไอปนเลือดตัวเหลืองตาเหลืองปัสสาวะน้อยหลีกเลี่ยงการลงไปแช่น้ำหรือว่าลุยน้ำลุยโคลนมัน